สวัสดีครับ วันนี้มาวัดสำโรงเกียรตินะครับนี่ปลูกต้นทุเรียน นี่ครับทุเรียนต้นทุเรียนสวยมากครับ ต้นทุเรียนสวยครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นดินถม ต้นทุเรียนนะครับนี่วัด นี่โบสถ์ ต้นทุเรียนนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ ต้นทุเรียนสวยมาก ก็วัด นี่ก็โบสถ์นะครับ ต้นทุเรียน ยังมีอีกสองต้นสามต้นสี่ต้นนะครับ ต้นทุเรียนนี่ก็ต้นมะเขือครับโอ้โหมะเขือโคตร โคตรสวยครับ นี่ครับ ทุเรียน เขาบอกปลูกโคตรยากครับ นี่ครับต้นทุเรียน ภายใน รอบโบสถ์นะครับ เขาบอกปลูกโคตรยากเลยครับ น่าจะหมดปุ๋ยไปเยอะ นี่โคนต้นครับ อันนี้ต้นทุเรียนนะครับโอ้โหนี่สามต้นละ อันนี้อีกหนึ่งต้นครับ ต้นสวยสวยครับ สวยมากครับ หลวงพ่อปลูกไว้ ต้นสุดท้ายครับ นี่โคนต้นนะครับบริเวณโคนต้นลำต้นแล้วก็แต่งกิ่งอย่างสวยงามครับ สวยจริงครับ นี่ สวยครับ ต้นทุเรียน นะครับ วัดสำโรงเกียรตินะครับ ต้นสวยมากครับ น่าจะประมาณสองปีมั้งครับต้นนี้อายุ ต้นนี้ อะไรครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งครับนี่ นี่ครับต้นทุเรียนแตกสวยงาม อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ